สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชมิวมิวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิวนำโปรแกรม Bollywood Burn มาฝากทุกคนนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ทุกอย่างเป็นแบบธีมภารตะเป็นแบบ Bollywood นะครับ ซึ่งคลาสนี้เป็นแบบ beginner นะครับ ทุกคนสามารถเต้นตามมิวได้เลยนะครับ จะไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับมิวถอดรองเท้านะครับ ซึ่งคลาสนี้เป็นแบบ low impact นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีแรงกระแทกสูงก็สามารถ burn แคลอรี่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวอร์มกันครับ ก้าวชิดไว้ก่อน ก้าวชิดไว้ครับ ก้าวชิดครับ ฟังจังหวะดีๆนะ ห้า หก เจ็ด เหวี่ยงแขนแบบนี้ครับ เหวี่ยงแขนมา เยี่ยมครับ สามารถเริ่มออกแรงได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับ เก่งมาก สุดท้าย สี่ สาม สอง ทุกคนครับ ไปด้านข้างก้าวไขว้ก้าวแตะ ถูกต้องครับ มาก้าวไขว้ก้าวแตะ ถูกต้องครับ เย่ก้าวไขว้ก้าวแตะ ถูกต้อง สี่ สาม สอง ไปอีกครับ ขอกว้างกว่าเดิม กว้างกว่าเดิม เยี่ยม วู้ก้าวไขว้ก้าวแตะครับ สี่ สาม สอง สุดท้ายนะครับ กลับมาครับ ให้เรายืดด้านข้างลำตัว ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆไปนะ ยืดไป ห้า หก เจ็ด แปด ยืด สังเกต position นะครับ พยายามงอเข่าด้วยนะครับ คราวนี้ครับ เปลี่ยนด้านมา ฮึบ ยืด เก่งมาก ยิ้มไว้ตลอดเวลานะครับ ไม่เครียดนะ ยืด ยืด เยี่ยมครับ สี่ สาม สอง ทุกคนครับ คราวนี้เกร็งหน้าท้องครับ บีบศอกเข้ามา บีบศอกเข้ามา ถูกต้องครับ บีบ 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 ย่อยืดเยอะๆเลย ย่อลงไป ฮึบ เก่งมาก สี่ สาม สอง คราวนี้มิวขอ V step ครับ ด้านนี้ครับ V มา ใจเย็นนะ V ไว้ V ไว้ หน้า หน้า หลัง หลัง บิดเอวไปด้วย บิดเอวไปด้วย วู้ บิดเอวไปด้วย ทุกคนครับ คราวนี้ชัดชา forward ขึ้นมา ถอยลง เก่งมาก เย้ห้าหกเจ็ดขึ้นมา one two one two three four วู้คราวนี้ขอใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิม เย้ เฮ้ยขึ้น ขึ้น ลงลงลงขึ้นมาใหม่ครับ วู้ สุดท้ายนะครับสี่สามคราวนี้ครับไขว้ขาด้านหลังครับกดลง กดลง ไขว้ลงไป ชกลงไปครับ ออกแรงเยอะๆชกแรงลงไปเฮ้ย วู้ กด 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 เก่งมากครับคราวนี้ครับเหวี่ยงแขนแบบนี้ครับ เหวี่ยงมา เหวี่ยงเหวี่ยง ช่วง warm up ก็เป็นอีกช่วงที่สำคัญมากนะครับสำหรับการออกกำลังกายทุกประเภทเลยนะครับเพราะฉะนั้น warm ให้ดีนะ ทุกคนครับ หายใจเข้าลึกๆมา วู้ นี่แค่ warm up นะครับเป็นไงกันบ้างครับ ยังโอเคอยู่นะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อครับ ฟังจังหวะดีๆอาศัยฟังจังหวะดีเดียวครับ เริ่มจากโดดแบบนี้ครับ ฟังจังหวะเขย่า เขย่า สี่ห้าหกเจ็ดดูมือมิ้วครับวาดขึ้นด้านบน พนมมือลากลง คราวนี้เขย่าด้านนี้บ้าง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหมือนเดิมวาดมือขึ้นมาครับ วาง โอเคครับดูมิ้วครับกระโดดไปด้านนี้มือขึ้นมองตามมือเลยขอสามครั้งแล้วเดินไปด้านข้าง เยี่ยมครับ วู้ มองตามมือไปด้วย ท่าต่อไปนะครับให้เรากระโดดมาด้านนี้ครับมือแบบนี้ วู้ ฝั่งมิ้วนะเขย่า เย่เอาใหม่ครับทันอยู่นะ วู้ เขย่ามาครับ แล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก วู้ ไปด้านข้างครับห้าหกเจ็ดเริ่มใหม่ เห็นไหมครับไม่ยากเลย ต่อไปนะครับท่าที่สอง V step ดูมือครับ V step เราได้อยู่แล้วแต่คราวนี้ดูมือนะ จิ้มขึ้น แบมือ จิ้มขึ้น วู้ เยี่ยมครับ four three two อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ โอเค เริ่มใหม่โดด วู้ ไปด้านข้าง เก่งมากครับ วู้ มองตามมือมองตามมือ ไปด้านข้างคราวนี้เอาสองท่ามารวมกันท่านี้ก่อน ท่านี้ก่อน <laughs> สี่สามแล้วท่าที่สองแบบนี้วีเยี่ยม จำได้อยู่นะครับ เราเริ่มท่าแรกใหม่ครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้ววีครับ วู้ ครับ เอาอีกครับมา ทุกคนฟังจังหวะดีๆครับ ฟังจังหวะดีๆเขย่ารัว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 ๆไปใหม่ครับ ฮึบ พร้อมนะสี่สามเขย่าแบบเมื่อกี้ครับรัวๆรัวๆอย่าหยุด อย่าหยุด ฮึบ ฮึบ เยี่ยมเริ่มใหม่ วู้ เก่งมาก ไปด้านข้าง go ทุกคนครับกลับมาท่าแรกใหม่ครับแขนมา อย่าลืมเช็คนะครับพร้อมนะเช็คครับ อีกเที่ยวหนึ่ง one two ยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่ <laughs> เขย่าครับ โอเคไปใหม่ วู้ เพลงนี้ค่อนข้างยาวนะครับตามมิวมาติดๆเลยนะครับ อย่าคาดสายตาเด็ดขาด <laughs> โอเคครับ four three คราวนี้ดูสะโพกครับ หน้าหลัง หน้าหลัง ไปเรื่อยๆนะ หน้าแล้วหลังครับหน้าสองหลังสองหน้าสองหลังสองเราเปลี่ยนด้านครับ หลังหน้าหลังเชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าขึ้น ตอนนี้เหงื่อเริ่มซึมๆนะครับเริ่มรู้สึกร้อนแล้ว สะโพกเยอะๆหน้าหลัง หน้าหลังเก่งมากครับสี่สามเปลี่ยนด้านอีกครับกลับมาด้านเดิมหน้าแล้วหลังครับ วู้ หน้าหลังขอเยอะๆขอ แอล เอส ขอ แอล เอส นะครับวันนี้ เฮ้ย เก่งมากสี่ สาม สอง แล้วเปลี่ยนด้านมาครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว วู้ โอเคนะครับ เฮ้ย โอเคครับทุกคน เขย่า โดดมาใหม่ เฮ้ย เขย่าครับ เอาอีกเอาอีกไปคราวนี้ไม่มีเขย่าแล้วคราวนี้ไม่มีเขย่าแล้วเฮ้ย เฮ้ยนั่นแหละโดดไปเรื่อยๆครับโดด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 เยี่ยม วู้ ทุกคนครับ แล้วเขย่ามา V step ยังไงครับ เยี่ยม <laughs> จำได้อยู่จำได้อยู่ วู้คราวนี้ดูใหม่ขอใหญ่กว่าเดิมเฮ้ย เอวด้วยเอวด้วย วู้ เก่งมาก เฮ้ย อีกนิดเดียว โอเคครับโดดมา เอาสองท่ามารวมเหมือนเดิมครับ ด้านหน้าครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ด้านข้างครับไปสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วฟูๆครับ วู้ V step มา เอวด้วยเอวด้วยเอวด้วย เฮ้ย หยุด โอเคครับ เขย่าหน่อย หลังเมื่อกี้ไม่มีแขนเห็นไหมครับคราวนี้มีแขนด้วย หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง เปลี่ยนด้านมาครับ คราวนี้จะยาวเลยนะครับยาวเลยนะช่วงแรกฝึกซ้อมไปก่อนฝึกซ้อมเอวไปก่อน เฮ้ย เปลี่ยนด้านครับหน้าหลังหน้าหลังเก่งมาก วู้ ฮึบ เอาอีกครับหน้าหลังรอบต่อไปขอรัวๆได้ไหมครับขอรัวๆได้ไหมครับเตรียมตัวนะ ห้าหกเจ็ดเปลี่ยนด้านครับรัวๆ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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาก เปลี่ยนด้านมาไปครับ เหงื่อมาแล้วนะเหงื่อมาแล้วเฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ห้าหกเจ็ดกลับมาด้านเดิมครับสุดท้ายแล้ว เร็ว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 แรงอย่าตกครับแรงอย่าตกครับเฮ้ย เฮ้ย โอเคครับทุกคนเบาลงเบาลง เบาลงขานี้ขาชิดครับ ฟังจังหวะ สามที่ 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 เอาอีก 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 วู้ จบแล้วเพลงแรกนะครับหลังจากวอร์มเป็นไงครับเพลงแรกก็เหงื่อท่วมแล้วทุกคนไปกันต่อ ไปกันต่อ โยกไว้ โยกไว้ เฮ้ย โยกไว้ เก่งมากครับห้าหกเจ็ดแปดดูมือครับ เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้นะทุกคนครับสี่ สาม สองคราวนี้ทำมือแบบนี้ครับแล้วผลัก single double เฮ้ยไปทั้งตัวไปทั้งตัวสะบัดผมด้วย วู้ ห้าหกเจ็ดเก่งมาก single single double เฮ้ย เยี่ยมครับ four three two คราวนี้เปลี่ยนมือครับผลักแขนเดี่ยวเดี่ยว burn เอามือเท้าเอวไว้ครับข้างที่ไม่ใช้เท้าเอวไว้เฮ้ยเฮ้ยเก่งมาก one two three and four วู้เฮ้ยเฮ้ยฝึกแขนเลย ฝึกแขนเลย ทุกคนครับคราวนี้ครับเดินไปด้านข้างทำมือแบบนี้ เบาๆก่อนนะ ห้าหกเจ็ดกลับไป ห้าหกเจ็ดกลับไปครับ ห้าหกเจ็ดกลับไปเห็นไหมครับ ได้แล้วนะคราวนี้ขอใหญ่ๆเลยอกมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่กว่านี้ได้ไหมทุกคนครับมิวขอใหญ่ๆเลยวู้ เก่งมากเฮ้ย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 เก่งมากเขมวหน้าท้องเขมวหน้าท้องทุกคนครับ isolation โยกด้านนี้ครับ วู้ หายใจเข้าลึกๆมือครับ ลากลงมา ย้อนกลับ reverse ครับ ห้าหกเจ็ดขาชิดเอวมา ห้าหกเจ็ดแขนมา เห็นไหมครับจบแล้วหนึ่งรอบรอบต่อไปต้องดีกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมแรงกว่าเดิมนะครับเตรียมตัวนะ four three ไปเรื่อยๆก่อนขอหัวด้วยขอหัวด้วยเฮ้ยเฮ้ย เย้ เฮ้ยเฮ้ย เก่งมากครับ four three four three ยังไง go ไปครับ มิวว่าเบาไปหรือเปล่าเต้นให้ดูหน่อยครับขอแรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลแรงกว่านี้เฮ้ย แรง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 ครับวู้ one two ไหวนะไหวนะแล้วผลักมา วู้ ไปทั้งตัวเฮ้ย เยี่ยมมากมือที่ไม่ใช้เท้าเอวไว้นะครับเฮ้ย เย้ เฮ้ย เก่งมาก สุดท้ายครับ four three two ไปด้านข้างเหมือนเดิม ยังไง ยังไง <laughs> ทุกคนครับไม่ควรหอบนะครับยังไม่ควรหอบ เฮ้ยเฮ้ยไปอีก เย้ four three two ดูมือท่าโพสครับ เย้ <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ พอไหวนะพอไหวนะไม่ว่าเรายังได้อีกนะครับมีอีกหลายเพลงเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับยังไงยังไหวอยู่สู้ๆไปกันไปนะครับมา พร้อมเบาไว้ เบาไว้ เบาไว้ เยี่ยมครับ ฟังจังหวะดีๆนะ เริ่มแรกวิวขอ V step ปรบมือ เห็นไหมครับ ฮึบ ขาก้าวด้านไหนนะครับ มือปรบด้านนั้น โอเคครับ เริ่มจากก้าวด้านนี้ปรบมือ แล้วฟาดปัง ปังช้าๆก่อนนะครับก้าวครับ แล้วฟาดทุกคนครับคราวนี้ย่ำขาด้านนี้ปรบมือ เฮ้ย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  เปลี่ยนด้านครับยกสะโพกขึ้นยกสะโพกขึ้น เอาอีกเอาอีกครับไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปครับ four ท่อนฮุกดูดีๆท่อนฮุกดูดีๆครับ วาง ด้านนี้ ด้านนี้เราไปด้านข้างไปมือเลยต่อไปขาด้านนี้วาง วางแล้วไปด้านข้างได้แล้วลองไปแขนดูฟาดลงไป ด้านข้าง ว้าวฟาด ฟาด ห้าหกกลับมาปรบมือเหมือนเดิม ฮะฮะประบัดผมด้วยวู้วู้วู้ฮะ เก่งมากครับ ทุกคน ก้าวด้านนี้ปรบมือ แล้วฟาดเอ้ย เอ้ยมิวขอเสียงด้วย ขอเสียงผู้ชายหน่อยเอ้ย เอ้ยเก่งมาก ผู้ชายเอ้ย เอ้ยเยี่ยมครับ คราวนี้ เสียงคุณผู้หญิงบ้างนะครับฝ่ายเฮ้ย ผู้หญิงให้ ให้เสียงแหลมไม่พอ ฟาดครับทุกคนครับ ปรบมือย่ำขาด้านนี้ เฮ้ยยกก้นขึ้นมา ยกก้นขึ้นมา เปลี่ยนด้านครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่ำเท้าสูงๆย่ำเท้าสูงๆครับ ว้าวเฮ้ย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  สุดท้ายครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ห้าหกท่อนฮุกวางครับเหวี่ยงไปทั้งตัวเลย เย้ เหวี่ยง เหวี่ยงไปด้านนี้ครับ ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ห้าหกเจ็ดแปดสุดท้ายนะครับทุกคนครับ ห้าหกวีเต็มเหมือนเดิม เฮ้ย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  วู้ สบายมาก ห้าหกเก้าด้านนี้ครับ ครับ แล้วฟาด แล้วโพส สบายมากนะครับเห็นไหมครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น ยกไว้แป๊บเดียวนี่ก็แป๊บเดียวโอเคครับ ห้าหก เจ็ดแปดหายใจเข้าลึกๆครับ หายใจเข้าลึกๆนะ four three four three two ทุกคนครับเก้าเก้า ชิดครับเก้าเก้า เยี่ยม เก้าเก้าชิดชิด เยี่ยมมาก ไปครับเก้าเก้าชิดชิดถูกครับ เฮ้ย four three two คราวนี้ปล่อยมือไปครับปล่อยปล่อย ดึงกลับ ปล่อยไป ดึงกลับเริ่มเบาลงนะครับเริ่มเบาลงนะ ห้าหกเจ็ดก้มลงไป เฮ้ย เยี่ยม อย่าลืมหน้าด้วยขอหน้าด้วย หน้าด้วยดูมิ้วครับ มองกลับมาเยี่ยมมองตามมือแล้วดึงกลับมาสวย เยี่ยมสี่สามหายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกทางปากเป่าลมออกนะครับหายใจเข้าทางจมูกครับ โอเคคราวนี้ครับยืดตัวมาด้านข้างกลางขากว้างๆเลยนะครับ แล้ววางมือลงครับ โอเคนะครับห้าหกเจ็ดเปลี่ยนด้านครับมากางขากว้างๆยืดไปครับสังเกตหัวเข่าไม่เกินปลายเท้านะครับถ้าเกินนะครับให้เรากางขาออกไปอีกนะครับ ห้าหกเจ็ดเปิดปลายเท้าครับด้านนี้ครับทิ้งน้ำหนักมาด้านนี้นะครับ สู้ๆนะครับ ห้าหกเจ็ดเปลี่ยนด้านมา สบายอยู่แล้ว โอเคครับทุกคนครับ ทิ้งน้ำหนักตรงกลางครับ บิดไหล่ด้านนี้กดลงไปครับมองผ่านไหล่ไปด้านหลังครับ สี่ สาม สองคราวนี้เปลี่ยนด้านครับค่อยๆบิดมา สวยมาก โอเคคราวนี้ด้านหน้าครับแอนหลังลง โก่งหลังขึ้นเขมวหน้าท้องขึ้นมาครับ สู้ๆนะสู้ๆนะขอแบบเซ็กซี่หน่อย เฮ้ย ลงไปลงไปเซ็กซี่หน่อยครับ วู้ ลง ฮึบ สุดท้ายครับ ห้าหกคราวนี้ล็อกแขนมาครับดึงแขนเข้าหาลำตัวครับ คราวนี้เปลี่ยนด้านครับ โอเคกดคอลงหน่อยครับ แล้วเปลี่ยนด้านครับ โอเคด้านหน้าครับสุดท้ายแล้วนะ โอเคครับหายใจเข้าลึกๆครับ เย้ เป็นไงบ้างครับทุกคนจบลงไปแล้วนะครับกับการออกกำลังกายสไตล์ Bollywood Burn นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแนวเพลงของเราก็จะเป็นแนวแบบภารตะผสมความอินเดียความบอลิวูดนะครับซึ่งวันนี้นะครับนิวสามารถ burn แคลอรี่ไปได้ถึงสามร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลแคลอรี่ด้วยกันนะครับขออนุญาตปรบมือให้ตัวเองนิดนึงนะครับ โอเคครับมิวหวังว่าทุกคนจะได้เหงื่อแล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ได้พอๆกับมิวเลยนะครับมากน้อยต่างกันนิดเดียวนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขกับคลาสนะครับแล้ววันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในคลาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ